สวัสดีช่วงเช้าๆครับ สวัสดีครับ สวัสดีใครที่ตามอยู่ช่องนี้นะครับ จะเป็นช่องการเลี้ยงปลานะครับ เป็นปลาดุกนะครับ ปลาดุก ปลาหมอ แล้วก็ปลาไหลนะครับ แล้วก็ปลาช่อนนะครับ ก็มีหลากหลายด้วยกัน ก็จะมีปลาหางนกยูงด้วยนะครับ หางนกยูงนี้ก็จะเป็นหางแดงนะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตครับ บ่อปลาของเรานะครับ ที่ทำไว้นะครับเมื่อวาน บ่อนี้ครับก็จะเป็นบ่อที่ 6 แล้วนะครับ กะว่าจะเลี้ยงปลาดุกรัสเซียนะครับ บ่อนี้นะครับ จะเป็นบ่อขนาดที่ใหญ่พอสมควรนะครับ กับพื้นที่บ้านน้อยๆนะครับ ก็ต้องประหยัดพื้นที่นะครับ ก็ยังไม่เสร็จนะครับ ก็กะว่าจะทำก่อนฤดูฝนจะมานะครับ ที่เห็นอยู่ในตอนนี้นะครับ เป็นปลาตายเมื่อวานนะครับ ผมน่าจะชอบน้ำนะครับ เพราะว่าเมื่อวานฝนตกหนักนะครับ การเลี้ยงปลาก็เป็นเรื่องธรรมดาครับ ก็คือผมก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะครับ ถ้าฝนตกหนักๆนะครับ ก็ต้องทำใจนะครับ บางทีก็ปลาไม่ได้ตั้งตัวนะครับ ก็คือถ้ามีเพื่อนแนะนำนะครับ ว่าให้ถ้าช่วงฤดูฝนนี้ก็คือต้องใส่เกลือลงไปนะครับ ในบ่อ ที่เสียนะครับ ก็ปลานี้เป็นปลาพันธุ์รัสเซียครับ สังเกตว่าท้องปลานะครับ ก็จะมีสีเขียว สีน้ำเงินเข้มนะครับ ก็คือท้องอืดนะครับ เพราะว่าเมื่อวานผมให้อาหารยังดีอยู่เลยนะครับ พอมาช่วงเช้า ก็คือ ก็ต้องทำใจนะครับ กับคนที่ว่าเลี้ยงปลาหลายชนิดด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นปลาอะไรก็แล้วแต่นะครับ โรคมันจะมีของมันอยู่แล้วนะครับ ก็ต้องทำใจนะครับ บางทีก็น้ำที่ผมบอกนะครับว่าต้องเปลี่ยนทุกๆสัปดาห์นะครับ ต้องเปลี่ยนทุกๆสัปดาห์ ถ้าเรายังไม่เปลี่ยนน้ำเวลาให้อาหาร บางทีปลาก็ไม่ค่อยจะกินนะครับ ปลาก็จะเบื่ออาหารนะครับ ปลานี้นะครับก็อยู่ที่ 5 ตัวโลหนึ่งนะครับ 5 ตัวโลนะครับ ผมขายส่วนใหญ่นะครับ ใส่ประมาณนี้นะครับ ถ้าใหญ่เกินเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าจะไม่ค่อยจะซื้อนะครับ